เป็น กรณีแรกหลังจากที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จสิ้น แล้วก็ปรากฏว่าทั้งนายกรัฐมนตรีเองและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่สามารถชี้แจง นะครับข้อกล่าวหา ใดๆได้เลยในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ไม่มีความไม่มีการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองใดตามมาด้วย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พรรคก้าวไกลจำเป็นต้องเดินดำเนินการต่อไปก็คือดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายนะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งกรณีที่ต่อนายกรัฐมนตรีเองและรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคภูมิใจไทยนะครับ ในส่วนกรณีที่ยื่นในวันนี้ก็เป็นคำร้องนะครับในการ เอาผิด ต่อทั้งนายกรัฐมนตรีและข้าราชการตำรวจลำดับสูงหลายนาย นะครับซึ่งสืบเนื่องมาจากกรณีที่มีการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตประพฤติมิชอบในกองบินตำรวจ แล้วก็ยังมีการเตะถ่วงนะครับกระบวนการสอบสวนเอาผิดต่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีพฤติกรรมสอบทุจริต และที่ร้ายกว่านั้นก็คือ ยังมีการสุดท้ายเนี่ยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งคณะกลับมีการอนุมัติงบกลาง นะครับไป ช่วยเหลือในกรณีที่มีการใช้งบประมาณ นะครับอย่างทุจริตประพฤติมิชอบนะครับรวมถึงกรณีที่มีการปล่อยปละละเลยให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจในบังคับบัญชาของตนเองเนี่ย นะประพฤติ ในสิ่งที่ไม่ควรก็คือมีการทำหนังสือขอความเมตตานะครับเพื่อให้ตนเองเนี่ย มีมามีตำแหน่งในการถวายความปลอดภัยของเฮลิคอปเตอร์พระราชพาหนะ นะครับโดยไม่ถูกต้อง นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อหลักการสำคัญในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยคุณรังสิมันต์ โรมนะครับจะอธิบายรายละเอียดต่อไปครับ
การทั้งหมดนะครับมันมีทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็นเรื่องของการ อนุมัติงบกลางนะครับต่อหนี้ของการบินไทยเก้าร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะครับมีในเรื่องของการแลกอะไหล่ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของตั๋วช้างนะครับที่ไปทำหนังสือกราบบังคมทูลเพื่อ ให้ตัวเองนะครับสามารถที่จะเป็นผู้อำนวยการการบินต่อไปทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นนักบินแล้วซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อในเรื่องของความปลอดภัยในการถวายการเดินทาง โดยการมายื่นครั้งนี้นะครับก็แบ่งออกเป็นสองคำร้องนะครับโดยคำร้องที่หนึ่งเนี่ย จะรวมเฉพาะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นก็คือเรื่องของการ ที่มีการอนุมัติงบกลางแล้วก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนอะไหล่ ส่วนเรื่องคำร้องที่สองนะครับเป็นในเรื่องของเอ่อที่ไปออกตั๋วช้างสาเหตุที่ต้องแบ่งออกเป็นสองคำร้องนะครับด้านหนึ่งก็คือว่าเอ่อทางผมเนี่ยเห็นว่าเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองเนี่ยมันเกี่ยวพันกันนะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกของทางปปช.ในการพิจารณานะครับดังนั้นเนี่ยการแยกเป็นสองคำร้องแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดความสะดวกในการพิจารณาคดี ทีนี้ในส่วนของบุคคลนะครับที่ผมได้กล่าวหาเพื่อดำเนินการนะครับตามกฎหมายต่อคณะกรรมการปปช.นะครับ คนแรกเลยนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับกับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอย่างสำคัญในการอนุมัติงบกลาง ซึ่งการอนุมัติงบกลางดังกล่าวนะครับ ชัดเจนว่าสร้างความเสียหายนะครับให้กับเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับในฐานะที่พลเอกประยุทธ์เป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะต้องไม่ทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใส่ใจนะครับปล่อยปละละเลยทำให้เกิดความเสียหายดังกล่าวการอนุมัติงบกลางตรงนี้นะครับก็รายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็คือว่าเป็นการอนุมัติย้อนหลังนะครับให้เกิดการผูกพันต่องบประมาณปีหกสามแต่ได้กระทำตอนปีหกห้านะครับโดยอ้างถึงความจำเป็นเร่งด่วนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามันผ่านมาสองปีเนี่ยมันก็คงไม่จำเป็นเร่งด่วนอีกต่อไป นะครับนะครับก็จะมีความผิดในเรื่องของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งมีโทษนะครับฐานเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับมีความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับฐานเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายต่อรัฐนะครับในกรณีการจัดซื้อเอ่อในการจัดจ้างนะครับเกินงบประมาณและทำสัญญาแลกอะไหล่ ความผิดนะครับตามพรบวิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับพรบนะครับ ซึ่งพรบฉบับนี้นะครับก็จะกำหนดนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่สามารถก่อหนี้ผูกพันเกินงบประมาณได้นะครับคำร้องที่สองนะครับจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการไปอ้างนะครับขอตั๋วช้างนะครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ย นะครับสามารถหลุดพ้นจากการถูกดำเนินคดีแล้วก็รวมไปถึงการ ละเมิดต่อกฎหมายนะครับยังไงฝากท่านนะครับช่วยพิจารณาคำร้องแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับอย่างรวดเร็วครับ
ก็ทราบว่าอันนี้เป็นประเด็นสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ครับอาจารย์
ซึ่งทางท่านเลขาธิการเนี่ย
ทางสื่อมวลชนจะถามอะไรผอไหมฮะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ของ
อภิปรายนะครับ เอ่อตอนนี้ก็สรุปเบื้องต้นเนี่ยให้ท่านเลขาไปแล้วล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นคำร้องที่จะเข้ามาเพิ่มเติมครับ
แล้วปปชมีการเกาะติดทุกประเด็นที่ฝ่ายค้านอภิปรายในสภาด้วยใช่ไหม
เอ่อใช่ครับ โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับการทุจริตนะครับ
กรอบเวลาหลังจากนี้ครับจะต้องมีกรอบระยะเวลาเท่าไหร่ครับที่
เอ่อกรอบระยะเวลาหลังจากนี้หลังจากที่รับคำร้องจากท่านแล้วเนี่ย ก็ต้องไปเข้าสู่กระบวนการตรวจรับเรื่องก่อนนะครับ ตรวจรับเรื่องแล้วเนี่ยถ้ารับไว้พิจารณาเนี่ยก็จะมีกรอบระยะเวลา ตรวจสอบเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ เป็นกรอบระยะเวลาเบื้องต้น
นอกจากเอกสารหลักฐานที่ทางพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคฝ่ายค้านแสดงในสภาแล้วอะครับปปชจะมีหน้าที่ไปการสืบเสาะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหน่วยงานราชการด้วย
มีครับมีครับครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยท่านเลขาก็มอบหมายสำนักสืบสวนไปแล้วครับ ก็ดำเนินการสืบสวนคู่ขนานกันไปด้วยครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ได้รายงานท่านเลขากระทรวงครับ
คิดว่าภายในสิ้นปีประชาชนอาจจะได้เห็น ความคืบหน้าจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
น่าจะครับ